ในการแซงระยองขึ้นไปเป็นรองบ๊วยแทนและทีมระยองตกมาอันดับสุดท้ายแทนนะครับ ส่วนราชบุรีก็ลุ้นอันดับ หนึ่งถึงหก ได้ในการเป็นทีมยืนในบอลน็อกเอาท์ต่อไปนะครับเกม
ครับ จริงๆเมืองกาญก็มีอีกสำเนียงนึง
ดี
นี่คุณยังมาสำเนียงอีกเหรอมาห่างกันภาคบอลเมื่อกี้นี้คุณก็ยังตัดมาสำเนียงอีกนะ
นะ เอา
อ่าครับสำเนียงนี้ได้ยิงแล้วหนึ่ง
เอา
นี่ไง
ศูนย์โอ้โห ยิงเข้าไปแล้วครับทางฝั่งราชบุรี
<laughs>
ประสิทธิ์มาแล้วเป็นประสิทธิ์มายืนแทน บอกว่าเพื่อนอยู่เฉยๆก่อนวิ่งมองไม่เห็นว่าจะเป็นใครบ้าง
อ้าวหื
ข้ามคานครับเดี๋ยวบอไคออน
อ
อาซัมซาว เข้าในมาแบ เสียบอลโดนแย่งอ่าก็ดูว่าราชบุรีมีโอกาสที่จะส่งโดยฮาเวียร์ปานิโยไหลมาให้กับศรีโชคกันหนู
โอ้โห
โอ้โห
สองศูนย์เลยครับโอ้โห
ยิง
ดูแบบนี้เนี่ยสุพรรณก็กลับมายากเหมือนกันนะถ้าประตูหนึ่งหนึ่งลูกยังไม่มานะครับ
อ่า
ฤทธิพรยังทันครับทันแต่ก็ต่อยไปติดเห็นได้ไหม โดย บอลที่แบ สุพรรณเร่งเร่งแล้วมีโอกาสได้ลุ้นประตูตีไข่แตกครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ขึ้นซ้าย ปาติโยหลุดมาให้ตัวนี้อนุอภิวัตเพ่งประโคน
อื้อหื
กินเบโต้เพิ่มไม่ได้
อ โอ้ก็ใช้ได้เลย
อืม
ครับ
ผมว่างั้นมิตรผลต้องไปขัดแย้งอะไรสักอย่าง <laughs> กับทางบริษัทน้ำตาล เอฟ ซี แน่ๆล่ะ
อืม
คือที่จริงก็เราก็ไม่ต้องพาดคาดกลางอกพาดข้างอกก็ได้
เอาแต่ว่าประตูเข้าไปแล้วครับ
โอ้โหนี่พูดพาดข้าง
ของราชบุรีครับ
สอง โอ้โหสามศูนย์เลยครับ
อ่า
เมื่อวานผมก็ถามพี่แจ็คเล็กนะไหวไหม
อืม
ฝรั่งเศส
ครับ
ครับ
เขาตอบว่าไหวครับ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นไง
<laughs> เป็น
แล้ว
อ้าว
ไงล่ะ
เป็นไงเป็นไงลูกนี้ก็
แล้ว
โอ้
สี่ศูนย์นะครับ
สี่ศูนย์ครับ
โอ้โห
ย
นิ่มนิ่มอภิสร ไหลมา ดูว่าอาซัมเซาเปิดมาทางเสาสองโดนดักไม่ได้บอลแถวสองเป็นมีตัวเติมเป็นแบร์ครับเก็บได้ไหมเติมใหม่ น้ำหนักมันห้าสิบห้าสิบยังได้อยู่ที่อาซัมเซาเปิดอีกเที่ยวนี้ที่เสาสองได้โอ้
โอ้โ
โอ้
โห
ห
ตีไข่แตกได้ของทางสุพีบุรันแล้วครับ
ย <laughs> มาอีกแล้ว
ทดสี่นาทีจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับคู่นี้เปิดยาวไปแล้ว
มีครับ
โอ้ย
โยย
โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยก็ยิงยิงติดไฟนั้นยิงแบบ
ตรงกลางจิตปัญญาโอ้โห ว่างๆแบบนี้แอนฟิลด์โอ้โห
โอ้โห
ลูกที่ห้าไม่มาครับ
แล้วก็มีของวันพฤหัสนี้มีกวางซงเอเวอร์แกนด้วยนะ
<laughs> กวางโจ
อ๋อกวางโจแล้ว
กวางซงมันของไทย
ครับ
จะบ้าเหรอ
เสียบอลให้กับปวี ไปเหนี่ยวปวีว่าสิไม่ว่าอะไรปล่อยต่อ ได้ครับปวีไหลต่อมาจิตปัญญาเปิดเสาแรกมีเกี่ยวลบตัวโอ้โหลูกนี้ตัวตัวซ้ำซ้ำก็ไม่ได้อีก
โอ้โห
อ่ายังอ่าครับ อืมดูก็เล่น
โอ้โหแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะมีคนมาถามเรื่องของโตโน่ในเกมนี้เยอะมากนะฮะ
อ่าครับ
ครับ
คือเกือบสิบคนแล้วอะโต
ตอนนี้สุพรรณสุพรรณมาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้เกือบไปแล้ว
สุพรรณ
ยังถึงอยู่ อ่าครับได้ใหม่กสิเดชออกไปที่แบร์แอซิยองไหลเรียดมาอาจังหวะจังหวะพลิกมาแล้วยิงลูกนี้ตัวโอ้โหไม่ได้
โอ้โห
บอกข้างในอ่าครับพิวัตร ไหลมาอ้าวหลุดเดียวของสีโชคสีโชคกันหนูได้ซัดแล้วโอ้โห
โอ้โห เอ้า
ราชบุรีก็ไม่ถึงหน้าความเขตโทษครับอืม
ครับ ใช่ครับและดูจังหวะสวนกลับของศรีหนุ่มสุพรรณบุรีครับก็จ่ายเอาแล้วจ่ายไม่ดีจ่ายเสียแบบนี้หลุดขึ้นมาสองต่อสองครับหวานชื่นกันเลยครับสองต่อสองโอ้โหแล้วบอลสุดท้ายเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหสิทธิโชค
บอกแล้วครับจังหวะความผิดพลาดของคุณศรีหนุ่มเองครับอ่าไงชงหวานหวานครับนะหังชงให้หวานหวานเลยครับ
ครับ ครับ
เออเอา
ในสนามดูว่าจังหวะนี้ไซมอนเดียไซมอนเดียหลุดเดี่ยวมาเพื่อที่จะสองศูนย์เลยครับโอ้โห
เอา โอ้โหที่ผมเห็นนะมากกว่าห้าคนแน่นอนครับ
ครับ
อ่า
ที่เขาบอกมาถ้าเขาไม่โกหกเรานะ
ครับ
อืม
เนี่ยหกคู่มาแล้วครับการตีหกคู่เลยครับผมหกคู่ผมมีลุ้นครับมั่นใจหกคู่กินเต็มครับ
ไอสันไคออน
เออ
ไซมอนเดียเล่น ลองจิวสิเป็นลองจิวพาลุยขึ้นมา เลยไหลข้างในไซมอนเดียเดียไม่ขืนครับจะลุยเองกระชอกมามีดำที่สองน นรากรให้มา มาดูว่าเดียมาที่ซีเฟนลองจิว
โอ้โห
โอ้โห สามศูนย์เลยครับ
ก็ห้าคู่กับสี่คู่ก็ถือว่า
จบไปเออ
อดไปนะฮะ
อืมสุพรรณบุรี พยายามจะเร่งนะครับในช่วงท้ายแล้วก็จบเกม
ครับผม
ผมนึกว่าแกเคยจุติอยู่บนสวงสวรรค์ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ไม่ใช่เอาเกมเริ่มครับโคออปคู่สุดท้ายครับของวันนี้ราชบุรีทางฝั่งซ้ายนะครับ
ครับ
จ่ายเรียดลูกนิดแทงต่ออาซัมเซาเจอดักนะสิบอให้กับ ราชบุรีอ่าครับ จะไปเร็วบ้างปาตินโยทางซ้ายไม่มีมาขวาขวามีติดโชคกันหนูมาให้แล้วหลุดมาของทาง จิตปัญญาให้กับทิโชค เต็มข้อเลยครับวางยาวขึ้นหน้ามามีปาตินโย เปิดมันโดนดักไม่ได้เสียบอลคืนให้กับสุพรรณบุรี มีโอกาสของฤทธิพรให้ให้ลูกนี้
โอ้โห
ติดบล็อกอาได้ซ้ายซ้ายตีเสมอได้มาแล้วครับหนึ่งหนึ่งที่
เอา
สุพรรณบุรีกลับคืนสู่เกม ลุ้นขึ้นนำอีกครั้ง บอลเข้ามากลางได้โอ้โห
โอ้
โอ้สุดๆครับสองหนึ่งขึ้นนำครั้งทางราชบุรี
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนตัวกลางคันและสุดท้ายก็ไม่เล่นเลย
แกเจ็บไหม
อ่าไม่น่าครับน่าน่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแผนมากกว่านะฮะ
ครับดูจังหวะตรงนี้เอาดูว่าสุพรรณลุ้นที่ตีเสมอมาได้
โอ้ ย
มาได้จริงๆโอ้โหสองสอง อ่าราชบุรีก็เหนียวแล้วก็จะสวนแล้วครับมาดูซัมมอนเดีย กระชอกเข้ามาเข้าทาง อย่างนี้ของอภิวัฒน์เพ็ญมงคลแทงมาให้กับไซมอนเดีย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
แป๊กๆนะครับอืม
มาโดนตัวบล็อกตัวสุดท้ายบล็อกไว้ได้ครับแล้วเรียบร้อยเลยครับจบเกมครับ โอ้สุดท้ายแบ่งแต้มกันไปครับคู่นี้สองประตูต่อสองนะครับ